สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่ Pokemon World นั่นเองนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ เอ็น วาย แล้วก็
MindRPG ครับผม
นี่ MindRPG เรียกว่าหนุ่มผมยาวคนนี้
อ่า
พาโชคมาแน่ๆ วันนี้เรามาเปิดบล็อกอะไรครับเนี่ย
เป็นบล็อก Vivid Voltage นะฮะ ของโปเกมอนภาษาอังกฤษนั่นเอง
เป็นการ์ดอิงนะ
ครับผม
อ่านะ คุณสมบัติในนี้มันมีมันมีอะไรบ้าง คือหรือว่ามันเราตามหลังรุ่นนี้ประมาณกี่กี่ gen ฮะ
จริงๆของไทยตอนนี้เนี่ย ตามเท่าแล้วนะฮะ
เท่าแล้วด้วย
ครับผม
เออเออเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่า
อ่า
เราซัดกันดีกว่าในนี้มันเดี๋ยวก่อนนะในนี้รายละเอียดก่อนในนี้มันมีทั้งหมดกี่ซอง
บอกเลยว่าบล็อกนี้เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ ซองนะฮะ
สามสิบซองเลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหเราตาม
เปิดกันมันๆเลย
เรามาตามหาอะไร
ตัวหน้ากล่องเลยครับ ปิกาจูนั่นเอง
ปิกาจู
ตัวอ้วนๆนี่เลย
เออไอไออ้วนนี่ <laughs> ไออุ้ยอืมมันเดี๋ยวโดนด่านะฮะเออไอตัวอ้วนนี่นะโอเคไปซัดกันเลยดีกว่าฮะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะแกะเนี่ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้คืออะไรครับ
กรรไกรครับผม
เอามาทำไมฮะ
เพื่อจะเราจะได้ไม่ห่างกันไกลครับ
เชียร์ อะไรครับเนี่ยไปกันต่อครับอ่ะแกะกันเลยแกะกันเลยวิธีเปิดมันต้องเปิดยังไงบ้างฮะมีเทคนิคในการเปิดไหม
มาครับผมลุยครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยหันหลังไว้นะฮะ แล้วก็เอาการ์ดเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นดิหันหลังการ์ดครับผมหันหลังการ์ด
อ๋อ โอเคไหนตัวอย่างสาธิตไปชุดสาธิต
อ่ะมุดเราใช้กรรไกร
ถ้าเกิดออกปิกาจูออกอันนี้เลยทำไงนะ
ก็จบเลย กลับบ้านเลยครับ
<laughs>
ต้องต้องตัดระวังนะฮะเดี๋ยวจะ
โอ้ปิดคลิปเลยนะถ้าเกิดจบออกอันนี้ปิดคลิปเลย
ปิดคลิปไปวิ่งเลย ครับผม เอาเราตัดก่อนนะฮะ
<laughs> ครับผม
โดนการ์ดปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนใจเย็นๆเออได้นะ
เออ อุ้ยผิดด้านนะผิดด้าน เอาเอา
เออ
แล้วก็ อ่าเอาการ์ดออกมานะฮะ
นี่อ่ะ เฮ้ย
อันนี้เป็นโค้ด
โค้ชสำหรับเล่นออนไลน์
ใช่ นั้นเราจะไม่โชว์ ไป ออกไป
เออโอเคว่าเพราะเดี๋ยวเราจะเติมเอง
อ่า ครับผม เราเอาสี่ใบนะฮะ
<laughs> ครับผม
สาม สี่ฮะมาไว้ด้านหน้า
สี่ อ่ะ
อ่า แล้วก็ด้านหน้าเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นพลังงานฮะ
เอ้ยโอ้ย
ถูกต้อง
เป๊ะ
รู้จริง
โอ้โหเรียนมาแน่นอน
อ่าครับผม ทีนี้ใบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ลุ้นว่าจะเป็น V หรือเปล่าได้
อ่ะ
อ่า
โอเคไปเร็วๆเลยฮะ
เราไปกันเลย ไปฮะ พลังงานไฟฟ้า ปึ๊บ
ปั๊บ
ข้างคาวฮะ
อังคาวไม่มีอะไร มีการไหนน่าสนใจนี่บอกได้นะ
ครับผม ยังไม่เห็นเลยครับ
อ่ายังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่มีเลยตอนนี้
โอ้วันนี้ลาทั้งนั้นเลย
ไป ไป ไปอีกอ๋อเป็น
อุ๊ยแล้วมันเป็นไฟฟอยฮะ
เป็น อี วี ฮะ อันนี้เรียกว่า reverse rare นะฮะ
คืออะไรครับ
จะเป็นการ์ดเหมือนกับใบอื่นๆนี่แหละ แต่ว่าจะทำมาเป็นรอบนอกของรูปเนี่ย จะเป็นฟอยล์ฮะ จะอยู่ใบก่อนสุดท้าย
เออ เอาว่ะ
ครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายที่เป็นใบที่เราจะได้ลุ้นนะฮะ
ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นขอบฟอยอยู่
เฮ้ย แปลว่าผมถือไม่ดี
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแลบออกมาไง
โอ้โอเคไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรแค่นี้เลยโอเค
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรฮะโอเค มาดูกัน ลุ้น เป็นฟอยล์ฮะ
เฮ้ย
เป็นเทรนเนอร์
เฮ้ยแล้วมันเป็นเทรนเนอร์เฮ้ย full art
เป็นเทรนเนอร์หรือเปล่า เทรนเนอร์หรือ เปล่า support ฮะ full art เป็นเป็น
full art
เป็น
เฮ้ย
โอปอ
โอ้แค่นั้นเลย โอปอ
โอปอโอปอ
โอ้มันก็เป็นไงบ้างครับตัวสามตัวนี้
เรียกได้ว่า อย่างน้อยก็เป็น full art แล้วกัน
โอเคเป็น full art แล้วกันเป็นระดับความหายากคือเป็น
เอส อาร์
เอส อาร์นี่แต่ด้วยคุณสมบัติของการ์ดซึ่งตัวนี้เหมือนจะยังไม่เข้าในไทยด้วย
ครับผม อันนี้ยังไม่เห็นนะฮะ
ยังไม่เห็นเลยเนาะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นครับผม
ยังไม่เห็นเลยเนาะ
ไปฮะซองต่อไป
เอาไป เอาคุณตัดเลยเดี๋ยวผมฉีกรอด้วยเราจะได้ซักกันเร็วๆเลย
กันไกลนะ รวดเร็ว
คนอื่นคนดูเขาจะได้ไม่ต้องมาเอ้ยมันเสียเวลาอะไรกับไอ้หนุ่มสองคนนี้วะ
ครับผม เฮ้ยเอาฮะผมก่อนแล้วกัน
อ่า
นี่ฮะโค้ดเราไม่ให้ฮะไป
โค้ชนี่คือผู้จัดการทีมฮะ อ๋อขอโทษครับ โอ้โหปล่อยผ่านเฉยอ่ะ
<laughs> ไปสี่ใบฮะ
ครับผม
มา Energy ก่อน อันนี้เป็นพลังงานพิเศษนะฮะ
ครับ
ก็ไปไปเลย
ไป
ปลาไหลฮะสเตเดียม
ครับเอจี้อ่า
พลังงานอีกใบหนึ่งฮะ ไป
ไป
ไปเรื่อย
ไป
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 ไปเรื่อยๆอ้าวมาแล้วต่อไปต้องลุ้นละ
เอาละ ไปตรงนู้นแล้วครับ
ต้องไปต้องลุ้นละ
อันนี้เป็นเป็น
อุ้ยดำๆครับอย่างนี้
ดำๆอย่างงี้ไม่น่าจะมีอะไรไป
เรียบร้อยฮะ
ไปเลยฮะไม่ฟอยด้วย
แถวบ้านเรียกว่าเกลือ
ลงหลุมไป
ครับผมมาถึงหลุมอะไรฮะ
ครับผม หลุมกองกัดกองทิ้งครับ
อ๋อดีไม่ตกหลุมรัก อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
ไปกันต่อไปกันต่อนี่ผมผมเรียกว่าผมเรียงไว้ให้เรียบร้อยผมสับสีไว้เรียบร้อยด้วย
สับสีแล้วใช่ไหมครับแล้วผมเปิดได้เลยนะไม่ใช่เปิดมาเป็นตัวฟอยล์เลยนะ
ใช่ครับผม เปิดได้เลย เออเดี๋ยวก่อนสักซองหนึ่งผมจะแกล้งคุณเดี๋ยวก่อน <laughs> ครับ
เปิดมาอ่าเป็นพลังงานครับแปลว่าถูกแปลว่าถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องผมผมเรียนมา
ครับผมไปต่อ เฮ้ย
ไปฮะ
มีพลังงานพิเศษอีกใบฮะ
ครับผม
ยังไม่มีอะไรเป็นแกะน้อยฮะอีวุยมามาทุกซองนะ
ครับ อีวุย มาทุกซอง
มาทุกซองนะอีวุยตัวนี้
มาทุกซองนะฮะ
ครับปิดฮะ
แล้วมาใบต่อไปโอ้โหขอบเหลืองๆไม่มีอะไร
มาเป็นซูโบซูโบฮะแล้วก็ใบสุดท้ายใบสุดท้าย เหมือนจะเงียบ
เอ้ย
อย่างน้อยก็เป็นฟอยล์
เป็นฟอยล์อันนี้เป็นฟอยล์แบบไหนฮะเนี่ย
ที่เป็นฟอยล์ rare ธรรมดาครับ
อ๋อเป็นลายธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรพิเศษ
อ๋อ
แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นฟอยล์นะ
อ่ะโอเคยังอุ่นใจได้แต่อย่างน้อยเราได้นี่แล้ว
วางไว้วางไว้แล้วกัน อย่างน้อยได้นี่ละโอปอ
อ่า โอปอ
ครับผมไปต่อ
เออไปกันต่อครับ
นี่สับแล้วนะเปิดมาพลังงานไฟฟ้าครับ
ครับผม ครับ
ซองแรกเราก็พลังงานไฟฟ้านะฮะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
เฮ้ยสายฟ้าอย่างนี้ได้ลุ้นนะปิกาจูจะมาหรือเปล่า
เฮ้ยมาแรง
สายฟ้ามาเยอะอย่างนี้ เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
อาจจะมีอยู่ในนั้น มีอยู่นั้น
ผมคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงอีวีออกทุกออกทุกซองเลย
ครับผมเพราะอะไรครับ
เนี่ยเพราะไอ้ตัวนี้แน่ผมว่า
เฮ้ยตัวตั้งอยู่นี่เหรอ
<laughs> ผมว่าใช่แน่ๆเลย
อีวุยเมตามอนเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะ มันดูดมันดูดอีวีมา
<laughs> เฮ้ยยังอยู่
นั่นไงมีทุกซองจริงผมว่า
มีลูกซองจริง
เออ
เอาฮะทับปิสนี่ก็มีเยอะนะฮะ
ครับผมมากันบ่อยเหลือเกิน
ไปต่อ เอา reverse อันใบนี้ดีมากนะฮะเป็น
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันสามารถทำให้โปเกมอนเราเนี่ยใช้ท่าก่อนหน้าที่จะ evo evolution ได้
อ๋อคือใช้ล่วงหน้าได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องรีอีโว
ไม่ใช่ครับคือตัวที่ evo ไปแล้วเนี่ยใช้ท่าของตัวร่างแรกได้ครับผม
อ๋อเอ้ยดี
เรียกว่าใช้แบบ
คือถ้าเกิดสมมติจี้เรายังไม่ถึง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลย
ใช้ท่าก่อนหน้าได้ครับผมอ่ะ
โอ้ดีไม่งั้นบางทีบางตัวที่เราแบบรอขุนจี้ไปไม่ถึงสักทีเราก็ยังตีไม่ได้อะไรเงี้ยก็เรียบร้อยไป
ใช่ครับผม อ่าไปใบสุดท้ายฮะใบสุดท้ายเหมือนเหมือนจะเงียบเหมือนเดิม
ดีดีดีอยู่ดีอยู่
เงียบ
เฮ้ย
เบอร์เซเกอร์ฮะ
เป็นเออตามนั้นเลยฮะ
เป็น อ่ามาซองต่อไป
ครับผม
พลังงานต่อสู้ฮะคราวนี้
เออเปลี่ยนแนวแล้วเปลี่ยนแนวเป็นต่อสู้บ้าง
เปลี่ยนแนวไป ไป
ไปฮะสายฟ้ามาอีกแล้วฮะ
เฮ้ย
ต่อไป
เยอะเนี่ยสายฟ้า
<laughs> เออต้องมาแล้วมั้ง
ไป เป็น
ไฟ
อี วี นะฮะเป็น booster
เอวีเป็น วีครับผม
ใบสุดท้ายใบสุดท้าย
โอ้โห
เหงา
เฮ้ย
เป็นต้นมะพร้าวนั่นเอง
เฮ้ย มันไม่ค่อยจะดีว่ะมันเงาเงาไงไม่รู้ว่ะเฮ้ย
เอาเอาไงดีพี่เปิดบ้างไหมฮะ
อ้าวแต่ว่าผมว่าอันนี้ยังไม่มาผมบอกเลยนะ อันนี้มีดี
สองแล้วนะ
ซองนี้คอยดูซองนี้
สองแล้วนะ โอเค
อันนี้เราไปก่อน
ไปก่อน
เราไปก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะไป
ไป
ไปไปยาวๆไหลยาวๆ
ไหนยาวๆ
เรียกว่ารันเร็ว
อ๋อเป็นเทรนเนอร์ reverse rare นะฮะ
ครับผม แล้วอันล่างมันเป็นขอบเหลืองธรรมดาเลยครับอย่างงี้โอ้โหเอ้ย
ครบเหลืองธรรมดา โอ้โหไปอีกแล้วฮะ
ครับผม ไป ไปกันต่อฮะเอ้าอย่างผมไม่สับเลยนี้โอ้โหหรือเราลองแบบ
ลุยครับ สี่ใบครับสี่ใบ
เราลองแบบฉีกเลยไหมเอาเอาขึ้นมาเลยไหม
ใบสุดท้ายนะเปิดเลยเปิดเลยเปิด เปิดเลยปึ๊บผิด
ผิดอัน
<laughs> โดนหลอก ไป
เฮ้ย
โอเคฮะใบนี้ถือว่าเก่ง
ครับผมเป็นใบอะไรฮะนี้
เป็น support นะฮะที่บอกว่าใช้แล้วเนี่ยการโจมตีของเรา turn เนี้ยบวกอีกสามสิบ damage ครับ
โอ้ใช้ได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 ้นะ
คือใช้อะไรโจมตีก็ตามบวกสามสิบเลยครับ
โอเคแจมอยู่คือแล้วบวกอ่าสมมติว่าสมมติเราไม่ได้ใช้เป็นท่าโจมตีอย่างนี้ ใช้ ability หรืออะไรอย่างนี้
ไม่เกี่ยวฮะท่าโจมตีอย่างเดียว
ห้ามโจมตีอย่างเดียว
แต่บวกสามสิบเลยนะฮะ
ก็ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ใครแบบติดหมวกมาอะไรอย่างนี้ก็
หายไปเลย
เออได้อยู่ได้อยู่แล้วที่เหลือ
ครับผม ไปที่เหลือเอา ตามนะครับ
มีอันนี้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 
เฮ้ยอันนี้ก็โอเค
นี่มีอันนี้เออเป็นฟอยล์เป็นฟอยล์
เป็นการที่ดีไปหนึ่งฮะ
ครับผมโอเคเอาแยกไว้นะ
อันนี้แยกไว้แยกไว้ อ่านี่มานี่มา
อ่า ซองนี้เลยไหม
ลุย
ซองนี้เลยผมบอกว่าซองนี้มาผมมาเป็นคนแม่นด้วยผมบอกเลย
ของจริง เฮ้ยเซนส์คุณดีเหรอ
เซนส์ผมดีมาก เอาไม่มีอะไรแค่นี้
ลุย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หันมาพยักหน้าผมแค่นี้นะโอ้ตายแล้วอุ้ยเนี่ยมันแกะยาก
ไม่มีอะไร แต่ว่าของดี
ของดีเชื่อผม
ของมันเหนียว
ของดีต้องมาต้องเป็นแบบ วี หรือว่าฟอยอะไรมาแน่ๆเชื่อผม
ลุย
ถ้าไม่ใช่นะ
โค้ดขาวไปว่าของดีนะฮะ
ใช่เหรอฮะ ใครบอกคุณ
น่า ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมได้ยินมาผมได้ยินผมได้ยินมาอย่างนั้น
<laughs> อ๋อ คอยดู
โอเคครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เฮ้ยใบนี้ก็ดีแล้ว
พลังงานมันมีจริงพลังงานมันมีจริง
พลังงานมีจริง
เชื่อผม เชื่อผม
ยังไง
เชื่อผมเชื่อผมแล้ว
ยังไง ยังไงยังไง
ใบต่อไป นี่วี
มาเฮ้ย มาจริง
มา
มาจริง
มา อันนี้วีธรรมดาไหมเป็นนี้ได้วีธรรมดาเนาะ
วี น่าจะวีธรรมดาลองเลือกขึ้นไปอีกนิดนึงไหม
หรือเราดูข้างบนหน่อยดีกว่า
เอาละฮะ
เป็นธาตุ
เป็นธาตุ
เป็นจี้ใสป่ะฮะ
เป็นใสฮะเป็นใส
ต้องเป็นอะไรฮะอย่างนี้ใสต้องเป็นอะไรดี
เป็น ไม่ค่อยมีอะไรดีนะผมว่า
คาบิกอนแน่ๆเลย
เฮ้ยคาบิกอนมาเหรอชุดนี้มีหรือเปล่าก่อนคาบิกอนนะ
อ้าวเหรอไม่มีเหรอ ฮึบ
เนาะ
โอ้โห
เป็นโทเกคิสนะฮะ
เกลือ
โทเกคิสก็หนักอยู่เหมือนกัน
เกลือ
เกลือครับแต่แยกไว้
เกลือแต่จะแยกไว้ว่าเป็นตัว B เป็นตัว B โอเคโอเคไปกันต่อไปกันต่อ
แยกไว้โอเคครับผม ไปกันต่อ
สองซองตัดเลยตัดเลย
ทีเดียวอะ
ช้าอย่างนี้มันช้าละ
ทีเดียวสองซอง
ผมให้ผมให้ของดีอีกหนึ่งใบ มันจะอยู่ตรงนี้
อ่ะผมก่อนแล้วกัน
เอาเลย
มาสองซอง อ่ะเป็นโค้ดขาวแปลว่ามีของดี
ดี อ่า จริงหรือเปล่าวะ
ไปสี่ เฮ้ยเมื่อกี้นี่ไงเห็นโทเกคิสไหม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
สี่ใบฮะ
ครับผม
เอ๊ะ เหมือนจะผิด
อ้าว
อ้าว เหมือนจะนับเลขผิด
อ้าว
โดนหลอก <laughs> จบแล้ว
จบแล้ว เอาแต่ว่าแต่ข้างหลังเมื่อกี้เห็น
เอ๊ะ เอ๊ะเมื่อกี้ยังไงแวบๆอะไรแวบๆไปก่อนไปไปก่อนไปก่อนค่อยๆไป
เมื่อกี้เห็นเอาเปิดมา ไปสุดท้ายไปเลยไหมเอาไปก่อนไปก่อนไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน
ค่อยๆไป
ไล่ไปเราเช็คดวงไปเรื่อย
พลังงานไฟ
ไป แต่เมื่อกี้แวบๆนะสีดำๆนะดำๆนะ
ไป คีแวบๆนะ อะไรมันสีแปลกๆเหมือนกัน
อ่าโอเคไปต่อไป
โกโก้ เฮ้ยวี
อุ้ยรีแม็ก
แม็ก วี แม็ก
ตัวอะไร
วี แม็ก
อย่างนี้มี
เป็นธาตุน้ำ
ตัวอะไรครับนี่
เป็น เอ่อ ฮิฮิดารุมะนะฮะ ชื่อไทย
อ๋อฮะดัมเบิลเทียน
ครับผม
นะครับก็ดีไหมไม่ค่อย
ก็ ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เรือทรงวันนี้เราน่าจะเกลือ
อย่างน้อยก็ วี แม็ก แล้วกัน
อ้าวผมก็อ้าวผมโดนหลอกเหมือนกันเนี่ย
เอ้า หรือมันเปลี่ยนไป
อ่าใช่นี่ผมโดนหลอก
โดนหลอก
ผมทำผิดเองนะครับผมเราไปกันแบบเร็วๆ
ครับผม
ไปไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็สุดท้าย
ไปเทียสามสี่ใบ
โอ้โหก็เกลือเหมือนเดิมไม่มีอะไร
เรียบ เรียบร้อย ไปเก็บ
รวบกองไปเลย
รวบกอง
นี่แต่ใบที่ผมบอกอยู่นี่สองนี้สองนี้
สองนั้นนะ
สองนี้สองนี้ที่ผมบอกว่ามาแน่ๆขึ้นอยู่ว่าอะไรจะมาเท่านั้นเอง
มาแน่ๆ อาจจะเป็นตัวธรรมดามา
เออขาว
สีขาว แปลว่าของจริง
จริงเปล่า
ใช่เปล่า สี่ใบเปล่า
ของจริงดิเออถ้าของไม่จริงมันต้องอยู่ในเกมนู่น
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
การ์ดจริงนะ
การจริงนี่การจริงมา
ลุย ไป ร้อนแรงหรือเปล่า
ผมว่าผมว่าผมว่าอันนี้
ร้อนแรงหรือเปล่า มีอีวุยเปล่าก่อนซองนี้
เฮ้ยไม่มีรีวิวนะเราเราหลังๆมาเราไม่ค่อยเห็นรีวิวนะ
จริง
เออ
จริงจริง
แล้วเราก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย
<laughs> มาใบท้ายยังไง
เฮ้ย
ขอบดำ
วีมา
วีมา
ท่าอะไรก่อนปิดไว้ก่อนอึ๊บอึ๊บ
ธาตุธาตุ ธาตุเหล็กครับ
เหล็ก
เลือดสอง เลือดสองห้าอย่างงี้
สองร้อยห้าสิบมีตัวอะไร
น่าจะเป็นสตีลลิกหรือเปล่า
ตัวเขียวๆเหรอ
ตัวเหล็กสิครับ <laughs> ธาตุเหล็กอย่างงี้
อ๋อ
สตีลลิกหรือเปล่า
อึ๊บ
สตีลลิกครับ
นี่แน่นอน
ก็
ใช้ได้ไหม
ไม่ค่อยดีฮะ
อ้าวจบแล้วโถย
ไม่ค่อยดี
บิวมาซะดีโถ
โอ้โหเรามาแรงนะ เปิดได้เราเปิดได้วีเยอะ
อ่ะ
เยอะ เยอะเหมือนกันนะ
เอาแน่นอนผมมีพลังงานไอ้ซองเนี้ยมาแน่ๆผมบอกเลย
เฮ้ย มาจริงนะซองนี้
เอาแน่นอนมาแน่ๆอ่ะ
มาจริงเก็บไว้เลย เก็บไว้เลย
แกะตรงนั้นไปก่อนเลย
ครับผม
ตรงนั้นกี่ซองสี่อ้าวซัดไป
ตรงนี้มีสี่ ตัดเทียร์สองพอ
อ่ะตัดเทียสองมันหนาไป
ครับผมเดี๋ยวตัดไม่เข้า
<laughs> เดี๋ยว กรรไกรไม่คม
ครับผม
นะฮะอืมเอาฮะไปผมแกะรอยด้วย
ไป
ซัดเลย
ขึ้นมาปุ๊บ สีเขียว
สีเขียวไม่มีพลัง
สีเขียวแปลว่าแตก
ไม่มีพลัง
ไม่มีพลังเลย
เออต้องสีขาวใช่ไหม
ใช่ครับผม
งั้นแปลว่าซองที่สีขาวนั่นเนี่ย
ชัวร์
เอ้ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนกัน
<laughs> ครับผมมา
ผมก็พูดไปเรื่อยฮะเอาไป
ตะปูนครับ เมแทง
ครับ
ไป ไป ไปครับ เฮ้ยกลับมา
มาอีกแล้วอีวุยอีวุยกลับมา
กลับมา ยังไงฮะ อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยเด้ง เด้งเด้งมันเด้ง
มีพลังหรือเปล่า
มันดิ้น มันดิ้นเอาฮะ เป็น reverse ฮะใบสุดท้าย
แต่ว่าสีเขียวไงสีเขียว โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
ไม่มีฮะอ่ะซองผมผมก็ซองเขียวเหมือนกันครับตรงนี้
ครับผม
ไปหนึ่งสองสามสี่สับมา
ไป เปิดมา
จี้ไปอันนี้มาเยอะเหมือนกันนะใบนี้นะ
มาเยอะฮะ เป็นการที่ดีด้วยนะจริงแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ครับผม ไปเรื่อย
ยาวๆ
ๆ ยังไง
อุ้ย
หุย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็น Amazing Rare ฮะ
ใช่ครับ Amazing Rare ครับ
แถมยังเป็นตัวจิตอาชีด้วย
มาโอ้โหมาได้อย่างไร
สุดยอดตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากนะฮะ
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
แล้วใบต่อไป ไม่มีอะไร
แต่ใบน่าจะเงียบฮะ
มุ้ยแต่อันนี้โอเคอันนี้โอเค
แต่ใบนี้บอกเลยว่า
อันนี้โอเคแล้ว
ใช่ฮะ
แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
ราคาการ์ดภาษาอังกฤษใบนี้ตอนนี้นี่
ประมาณ
ประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะ
อู้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ครับผม
เอาเรื่องเอาราว
เอาเรื่องเอาเรื่องแปลว่าสีเขียวอาจจะมี
อาจจะมีได้ลุ้นเหมือนกัน
สีเขียวบางอันอาจจะมีนะฮะ
ได้ลุ้นเหมือนกันเอาละเอาละ
มามานี้ก่อนมา
ไปฮะโอ้สีเขียวอีกแล้วเอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นหมดได้ลุ้นหมด
ไปฮะสีเขียว อ้าวสีเขียว อาจจะมี Amazing อีกสักใบฮะ
เฮ้ยจริงเปล่า
เฮ้ย ใครจะรู้
เอ๊ะว่าไป
ไปฮะสี่ปึ๊บ
เอาฮะ
เป็นโกโก้นะ
เอาเราสุดว่ามันไม่ใช่จี้อยู่ข้างบนแล้วเหรอฮะ
นั่นสิฮะ
คุณโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมีคนหลอกผมเหรอ นี่มาอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
ไป ไป ไปครับ
ครับ
ไปครับ
ยาวๆไหลไป
ยาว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 ๆเฮ้ย
เอ้ย
Amazing อีกใบ
เอ้ย
ผมบอกแล้ว
โอ้เอาเรื่องสีเขียว
เอาเรื่อง
Amazing ออก
คราวนี้เป็นสมาเซนต้าฮะ
ครับผม
บอกว่าเก่งเหมือนกันตัวนี้ ถือว่าเก่งเลยครับผม
แจ๋วเลยแจ๋วเลย Amazing ด้วย
ใช้ได้ไป
สวยนะจริงๆแล้วความเป็นเอ่อ Amazing Rare นี่มันแบบมีแบบ
ใช่ ถือว่าเป็นแรใหม่นะฮะสำหรับชุดนี้เลย
นะ ครับผมนี่แล้วแต่ใบต่อไปยังไม่หมด
ครับผม แต่ไปน่าจะน่าจะเงียบแล้วล่ะ
โอ้เงียบไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้ว
ครับผม ไป รวมไว้
นี่นี่นี่นะยิ้มครับครับนี่นี่วิบวับวิบวับ
วิบวับฮะ
เออการผมโคตรวิบวับวิบวับนะฮะ
เฮ้ย
ว่าไป
ว่าไปว่าไป
เออเอาเอาคุณตัดรอดิตัดรอ
นี่ผมอยู่นี่ ผมมีตรงนี้อีกสามซอง
เอามีอีกนะมีอีกนะ โอเค ไปกันต่อฮะปั๊บมา
ไปลุย
ใบนี้เอ้ยซองนี้ผมว่าน่าจะน่าจะมาเหมือนกันน่าจะมีอะไรบ้างแหละ
มาอีกแล้วสีเขียวป่ะฮะซองนี้
สีเขียวฮะ สีเขียวน่าจะน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างแหละ
ได้ ได้ลุ้น Amazing ฮะสีเขียว ไม่ใช่ครับ
น่าจะเงียบแล้วครับอย่างนี้
ไม่ใช่ Amazing นะครับ
น่าจะเงียบแต่ว่าใบต่อไป
แถมยังเป็นตัวเดียวกันด้วย
โอ้โหซ้ำด้วยเบิ้ลเลยอย่างนี้ออกเบิ้ล
โอ้โหเบิ้ลเลย
เรียกว่าสองเด้ง
สองเด้งฮะ เอาฮะไปสุดท้าย
โอ้
เงียบเหงา
ไม่มีอะไร
ครับผมมาตามผม
เกลือกันไปตามระเบียบ
ครับผมฮะ
ไปกันต่อ
สีเขียว
สีเขียวลุ้น Amazing
ลุ้น Amazing
คงจะมาแค่สองหรือเปล่าคงจะไม่มาเยอะกว่านี้นะมั้ง
เฮ้ยใครจะรู้
ว่าไปนับสี่ไป
ครับผมมา เปิดมา เป็นปลา
มา ทำไมของคุณเปิดมาเป็น
นั่นสิครับไม่ใช่พลังงานเลย
โปเกมอนหมดเลย เออคุณโดนหลอกเนี่ย
เออ มีคนหลอกผมมาปะเนี่ย ไปต่อ ไปต่อ
ครับ
ไปต่อ ปึ๊บ มาไม่ใช่ Amazing แล้วฮะ
ครับผม
เออท้าย
โอ้เงียบเหงาฮะ
เหงา เอาไปต่อครับ
ผมไปเขียวเหมือนเดิม เขียวเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ตามสูตร
ครับผม
เปิดมาใบแรกเนี่ยผมยังเป็นจี้เลยเนี่ย
ไม่ของผมเป็นโปเกมอนฮะ
คุณโดนหลอกไง
ไม่เข้าใจนะ
เออเนี่ยโอปอเนี่ยโอปอ
โอปอโอปออีกรอบ
โอปอแต่นี่เราได้โอปอแบบ
ครับผมโออาร์มาแล้ว
full art มาแล้วอ่า ไปฮะไป
ไปฮะ
ไหลยาวๆ ไหลยาวๆ
ยาวๆ
อุ๊ยดอนนะฮะ
อุ้ยเป็นลิซาดอนฮะ
ตัวนี้ใช้ได้ไหมฮะ
ถือว่าโอเคนะ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ท่าโจมตีเนี่ยจะแรงตามการ์ดใบนี้นะฮะดีออนในตำแหน่งทิ้งการ์ดของเรา
โอเค อ่าน่าสนใจ
ครับผม ตีได้แรงมาก ตีได้แรงมากตัวนี้เอาเรื่องครับผม
อู้เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วใบล่างสุดน่าจะเงียบเหงาครับ
น่าจะเงียบฮะ
เงียบเหงาฮะตามระเบียบครับ
แต่แต่ลิซาดอนถือว่าโอเคนะ
แจ๋วอยู่อันนี้แยกไม่ได้นะได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคไปกันต่อ
แยกไว้ได้เลยครับผมแยกไว้ได้เลย อ่ะไปต่อ อ่ะสีเขียว
ครับ
ครับผมสี่ใบสองสามสี่ฮะ ปึ๊บเปิดมา
เนี่ย ทำไมของคุณสับออกมาไม่
อะไรครับเนี่ย โดนโดน random นะฮะ
โอ้ อะไรครับเนี่ยผมสับออกมาเป็นจี้หมดเลยนะ
ผมโดน random ฮะ ไม่ชอบเลยครับแบบนี้ ไปครับ เอาละเป็นหมวกนะฮะ
เออ หมวกหมวกนิรภัย
ครับผม reverse แล้วก็ใบสุดท้าย
อืม ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ แยกไปแล้วกัน
แต่ผมขาวนะอ่ะสองผมสีขาว
มาสีขาว
สีขาวมีพลัง
มีฟอยล์แน่นอน
สีขาวมีพลังหนึ่งสองสามสี่
เอาละครับ
มาแน่นอน
ยังไง
มือมันสั่นๆมือมันสั่นๆ
มันสั่นมันสั่นได้
โทรศัพท์เข้าฮะ ไม่มีอะไรนี่เห็นไหมผมเปิดมาเป็นจี้นะคุณเปิดมาทำไมเป็นโปเกมอน
โอเคครับ ผมมาไม่เคยเป็นจี้เลย
เอออุ้ยพลังงานพิเศษด้วยฮะไปกันต่อ
เอาละ ไปกันต่อ
ยาวๆยาวๆยาวๆมา
ยังไง ยังไง
ไม่มีอะไร
reverse ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายฮะ ใบสุดท้ายเป็นยังไงขอบ
มันมันมันขอบเหลืองนะฮะมันขอบเหลือง
หรือเป็นฟอยล์ธรรมดา
มันขอบเหลืองฮะมัน
ฟอยล์ เฮ้ย ตัวนี้เก่งฮะตัวนี้เก่งฮะ
เอ้ยเก่งเหรอ สนอแหลกครับคาปิคอน
ครับผมเก่งมากตัวนี้
เอ้ยเอาเรื่อง
ก็เป็นการ์ดที่ดีเลย
สุดยอด
ต้องบอกเลยว่าเก่งมากนะตัวนี้
ครับ
ความสามารถมันก็คือ สามารถจั่วการ์ดจากมือเนี่ยจนครบเจ็ดใบได้เลย
เฮ้ยแจ๋วอยู่นะ
ครับผม
เออน่าสนใจน่าสนใจ
อ่า แต่ต้องแลกมาด้วยการจบ turn เลยนั่นแหละ
อ๋อต้องผมว่ามันก็ยังดีอยู่เรียกว่าเติมมือได้เร็วเหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับผม
นะฮะเอาโอเคไปกันต่อครับเราวันนี้เราแยกได้ไหม
เร่งจั่วได้ แยกได้ แยกได้เลยตัวนั้น
โอเค
ดีเลย
แจ๋วแจ๋ว
ไปต่อครับ
ไปกันต่อฮะมาใกล้จะหมดแล้วด้วยฮะวันนี้ผมยังคงแยกไว้อยู่สำหรับซองที่ผมบอกว่าใบนี้ต้องมา
ใกล้แล้ว ต้องมานะ สองนั้นต้องมาเลย
ซองนั้นต้องมาแน่นอน
มาผม สีขาวก่อน
สีขาวมีพลัง
สีขาว
อืมไปฮะ
ไปฮะ
สับได้เลยสี่ใบ
หนึ่งสอง สาม สี่ครับผม
เออเป็นจี้ไหมเป็นจี้ไหม
เป็นจี้ไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ฮะ
น่าดูของผมเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ผมว่ามีอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วล่ะมาผมก่อนแล้วกัน
เออ ไปเลยฮะ
หนึ่ง โอ้ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย สอง
ไปนี่เราได้ตัวมาเล่นกับลิซาดอนนะ
สาม เฮ้ย มาแล้ว
เออ
มา มา ยังไง
แล้ว
ยังไง
แล้ว
ยังไงสุดท้าย
ใบต่อไปเอา
เฮ้ย อุ้ย ลุงเปล่า
เฮ้ย
ลุงเหมือนลุงนะ ลุงบนเป็นเป็น support full art
support full art แล้วเป็นตัวอะไร
full art เป็นเป็น เนสซาลุง
นี่ดี
ดี
โอ้
ดีสุดในชุดนี้เลย
โอ้
support ตัวนี้
นี่ตัวชุดนี้ด้วย
เกือบจะดีสุดเลย
ตีเป็นเงินตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ผมใบนี้ผมว่าพันกว่าแน่นอน อย่างน้อยอย่างน้อยมีเป็นพันกว่าแน่นอน
พันกว่าด้วย เอาเรื่องเอาเรื่องมาแล้ว
เนซ่าลุงฮะ
เมื่อกี้สีอะไรนะสีขาว
เมื่อกี้สีขาว
อู้มาแล้ว
มาแล้ว
แจ๋วเลย
สุดยอดใบนี้
สวยงาม
เก่งมากด้วย
สวยงามอันนี้คืออ๋อต้องเล่นกับพวกธาตุน้ำเนาะ
ครับผม ใช่เล่นธาตุน้ำครับ
อ่านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในไทยยังไม่เข้าเนาะ
ชุดใหม่เรามีแล้ว
ชุดใหม่มีแล้วหมายถึง
ชุดใหม่เรามีแล้ว
ชุดที่จะวางจำหน่ายนี่เลย
ใช่ฮะ
ใช้นี่มีแม็กนี่นะ
ใช้ที่วีแม็กมีแล้วครับ
มีแล้วด้วยนะครับผมโอ้น่าสนใจฮะแยกไว้ก่อนนี่เลยนี่เลย
เอาแยกไว้เลยสวยงามมะสวยงาม
โอเคเอาไปไปต่อเลยฮะ
ไปไปต่อ
คุณไมค์ อาร์ พี จี
อันนี้สี่ใบยังฮะ
สี่ใบเรียบร้อยแล้วสี่ใบเรียบร้อย
สี่แล้วใช่ไหมเป็นจี้เด็กใช่ไหมอ่าเรียบร้อย
นี่จี้เหล็กไงเออ
ไปฮะ
ไอสเตเดียม
ไปฮะ นี่สีเขียวใช่ไหมฮะ
ทำไมนะสีเขียวอะไรฮะ
ไม่หมายถึงสีเขียวใช่ไหมฮะ
สีเขียวครับสีเขียว
โอเคครับผม
โอเค
ไป
เรียกว่าเป็นอันรู้กัน
ไป เป็น reverse ฮะ ก็เรียบร้อย ไม่มี Amazing แล้ว
จบแล้วเรียบร้อย
ท้ายก็ เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังได้ลุ้นอีกหลายซองยังพอมีเวลายังพอมีเลยนี่สีขาว
เอาฮะ สีขาวมาอีกแล้ว
อ้าวสีขาวไปต่อฮะคุณไมค์ อาร์ พี จี เนี่ยผมเปิดมาเป็นจี้หมดเลย
ครับผมลุยฮะ เป็นจี้อีกแล้ว
เออ
มา
อ้าว
ยังไง
ลันเร็ว
เร็วเนซ่าฮะ
ฮึบฮึบ
ไป
ฮึบ แล้ว
แล้ว
ยังไง
reverse แล้วสุดท้าย
เอ้ยวี
ขอบดำขอบดำมา
วีครับผมอย่างนี้
ขอบดำฮะ
ขอบดำแล้วเป็นตัว
เป็นไฟทารอนเฟรมนกฮะ
โอ้โห
เก่งฮะตัวนี้เก่งครับผมเก่งอยู่ตัวนี้เก่งอยู่
เก่งอยู่นะ ได้อยู่นะ เออซึ่งในของบ้านเราก็มาแล้วด้วย
ใช่ฮะมาแล้วเหมือนกัน
บ้านเรามาแล้วบ้านเรามาแล้ว
ไป
นะครับผม
ลงไปครับ
เอาไปอันนี้ก่อนได้ฮะนี่ฮะผมสับสีเรียบร้อย
สุดยอดครับ จี้ไหม
นี่
นั่นไง
ผมสับสีจี้ทุกใบผมบอกเลย
ทุกซองด้วย
ทุกซอง
ผมสับเมื่อไหร่ไม่ใช่จี้เลย
เอองงงง
งงฮะ
เออนี่คุณหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ไปต่อฮะ
เอาฮะโยกกันไป
แมนเดอร์ชาแมนเดอร์ reverse ฮะสุดท้าย
แล้ว เงียบอันนี้เงียบอันนี้เงียบเหงา
ฟอยธรรมดาไม่ใช่ฟอยด้วยซ้ำ
ไม่ฟอยด้วยอันนี้เงียบเหงาเลย
โอ้ สีขาวก็หลอกก็ได้เหมือนกันฮะ
ครับผม หลอกหมดแล้วฮะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วโลกนี้
เอ้ยสีสีขาวเออสีขาวเออเมื่อกี้สีขาวเหรอ น่าใช่มั้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจเออใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันเออ
หรือเขียว ไม่รู้อ่ะนี่ผมสับมาเนี่ยผมสับมาผมพลังงานหมดเลยเนี่ย
อ่าเปิดมา พลังงานหมดเลย เอ๊ะ อะไรครับเนี่ย
คุณสับยังไงของคุณเนี่ย
แต่ใบสุดท้ายผมก็เป็นเหมือนกันนะ
<laughs> เออ
ใบสุดท้ายผมก็เป็นใบที่ดีเหมือนกันนะ
นั่นดิ
ไปฮะใบสุดท้าย
เอาฮะ
ไปเรียบร้อย
โอ้โหไม่มีอะไรครับ แห้งๆเหงาๆไปนี่อันนี้สีขาวนี่สีขาว
ต่อครับผม สีขาว โอเคครับ
ไปสี่ใบ
ไป ไป
ฮึบฮึบ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร
ฮึบ
ไม่มีอะไร
โอ้ยังเงียบอยู่
ไม่มีอะไร
ยังเงียบแล้วแล้วต่อไปโอ้เงียบเลยฮะอันนี้
ไม่มีอะไรหรือเปล่าเรียบร้อย
นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวคุณลองแกะ
ต่อไปผมลองแล้ว
เออเดี๋ยวคุณลองแกะนี้
ครับผม
เออ
ไปมาจี้น้ำ
เอา ไปครับ
เนซ่าครับ ไปต่อ เรื่อยๆ
ไหลไปไหลไปยาวๆ
เรื่อยๆ
ไม่มีอ่ะเงียบเหมือนกันโอ้ย
โอ้ยอ๋อเวลลอด เป็นฟอยฮะก็ยังโอเค
ไฟไฟ โอเคแยกไว้
แยกไว้
อ่ะ เมื่อกี้คุณอ่าสี่อ่าเดี๋ยวนะผมเปิดก่อนสี่อ่าผมเป็นหนึ่งเป็นจี้อยู่ไหม
เอาละ จี้ไหม
จี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวผมซองนี้ต้องเป็นจี้บ้างแล้วล่ะ
คุณหลอกอะไรผมหรือเปล่า
ซองนี้ผมต้องเป็นจี้บ้างแล้ว
ไปกันต่อฮะสำหรับของผมตรงนี้ไปโยกกันไปโยกยาวๆไหลไปฮะไม่มีอะไรแล้วเป็นอันนี้ฮะแล้ว
ใบสุดท้าย
เงียบเหมือนเดิมครับ
นี่พามิรากอสผมเปิดมาผมจะเปิดนะ
โอ้โห ครับผมจี้ไหมต้องจี้เอ้า
ต้องจี้นะ
นี่คุณหลอกอะไรผมวะเนี่ย
อะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะเนี่ย
คุณหลอกอะไรผมหรือเปล่า
ผมเปิดสี่ใบนะสี่ใบหรือเปล่า คุณสี่ใบหรือเปล่า
อ่ะเออคุณคุณคุณเดี๋ยวเปิดนี่เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันแล้วสับพร้อมกัน
โอเค
ดูดิว่ามันจะ อะไรคุณหลอกผมอ่ะ คุณปั่นผมวะเนี่ย
เอ๊ะอะไรครับเนี่ย เนี่ยผมก็ reverse ลองใบสุดท้าย
เออ
ใบสุดท้ายก็ ก็เหมือนกัน
คุณปั่นอะไรผมวะเนี่ยอ้าวแกะแกะแกะพร้อมกัน
เฮ้ย แกะพร้อมกันเลยนะ
อ่าพร้อมกันสับพร้อมกัน
หรือเพราะกรรไกรหรือเปล่า ผมใช้กรรไกรไง
คุณปั่นผมวะเนี่ยคุณมาเอาจีโอ้โห
เพราะกรรไกรหรือเปล่า
อ่าแป๊บนึงผมยังแกะไม่ออกเลย เฮ้ยหรือถ้าเกิดผมลองตัดกรรไกรปุ๊บผมจะเปลี่ยนอะไรปะเนี่ย
เอาฮะ ผมเปลี่ยนเลย
จริงปะเนี่ย
กรรไกรปลดปุ๊บใบแรกไม่ใช่จี้เลย
อ่ะเอาดูนะผมเอาออกนะ
เอาออก
นับสี่พร้อมกัน
นับสี่
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สามสี่
สาม สี่
มา เปิดพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสามเอ้า
สอง
ผมรู้แล้วว่าทำไมผมรู้แล้ว
ไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วยเหรอ
ตอนคุณสับนั่นแหละตอนคุณดึงออกอะ จริงเดี๋ยวค่อยดูต่อไปเออไปไปต่อของผมก่อนแล้วกัน
จริงเหรอ ครับผม
ไปฮะไปไปยาวๆไหลไปไม่มีอะไรครับตรงนี้
ไปฮะไปเรื่อยๆ
ไม่มีอะไรแล้วฮะ อันนี้เป็นฟอยล์นะอ่าก็ไม่ม
เป็นฟอยล์ฮะเป็นฟอยล์ก็โอเคอยู่
ี
นี่ครับผมมา ฝั่งนี้บ้าง
ครับ
ครับผมไป ไป น่าสงสัยจริงๆครับ
คุณคุณตอนคุณเอ่อสี่ใบที่คุณนับออกอ่ะ
ใช่เหรอ
คุณสับใช่เชื่อผมดิ
เฮ้ย
อ่านี่อ่ะคุณลองเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาคุณตัดมา
มาคุณผมตัดก่อน
คุณตัดมา อ่า
มา
ผมฉีกแล้วเรียบร้อยผมสีขาว
ผมสีเขียวแพ้ดิ
อ่าแยกไว้
ผมแพ้ดิอย่างเงี้ย
อ่าแน่นอนอ่าเวลาคุณคุณคุณสับคุณสับไง
มา หนึ่งสองอ๋อ
เนี่ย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 
อย่างงี้
เนี่ย
เข้าใจแล้ว
ผมไปอย่างนี้ต่อไงผมไปอย่างนี้
อ่าเข้าใจแล้ว หนึ่ง สองสาม
โอ้โห
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง โอเคครับ โอเคครับอันนี้
คุณเมื่อกี้คุณทำยังไงนะ
อันนี้ต้องเป็นจี้ละ
คุณทำยังไง
เมื่อกี้ผมทำ ผมเมื่อกี้ เรา เรานี้ผมทำอย่างงี้
อ่าแล้วปกติคุณทำไง เนี่ยมันก็ถึงไม่ออกจี้ไงไง
เอ้า อย่างงี้นี่เอง
เนี่ยคุณปั่นผมอะ
อ๋อ ผมพลาดเองอะ
เอาไปฮะ
อ่า มาเขินครับ
อ่าผมก่อนแล้วกันไปฮะไปไหลยาวๆไม่มีอะไรครับตรงนี้ยังไม่มีอะไรแล้วมีไหมซองนี้ซองนี้เอ้ย
มีไหม สีขาวหรือเปล่า ขอบดำอีกแล้ว
วีแน่ๆธาตุอะไรก่อน
เป็น วีฮะ ธาตุน้ำหรือเปล่า
น้ำแน่ๆเลยครับเหมือนจะฟ้าๆนะ
ครับผม ตัวเดิมปะเนี่ย โอ้โห ตัวเดิมเปิดเพิ่งได้มาเมื่อกี้
โอ้
อ๋อ ตัวนั้นเป็น วี แม็ก
เอ้ยเล่นกันได้เล่นกันได้เล่นกันได้ไปอยู่ด้วยกันนะครับผม
เล่นกันได้เล่นกันได้ เล่นกันได้ อยู่ด้วยกันครับผม มาของผมไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าสับผิดนะ
<laughs>
<laughs> เป็นโอ โอปอฮะไปต่อ
ครับ
อยู่นี่นี่เองพลังงาน
เออ <laughs> ไปอะไปยาวๆไปแล้วเงียบเงา
<laughs> ผมไป ไปเรียบร้อย
สองซองสุดท้าย
ซองไหนคือซองที่คุณวางไว้ฮะ
นี่ซองที่ผมมาไว้คือซองนี้
อ่า
ซองนี้ซองนี้มีพลังผมบอกเลย
มีพลังนะเดี๋ยวเปิดมาเขียวรู้เรื่องเลยนะ
อ้าวโทษเขียวก็เป็น Amazing Rare
Amazing ไป
ลุ้นไปลุ้นไป
ของผมเขียวอะ
ของผมก็เขียวอะ
ผมเขียว อ้าว เรียบร้อยดิ <laughs> เงียบเรียบร้อยดิ
ไปฮะ
ผมไป
นับสี่นับยังไงเออนับอย่างงี้นับอย่างงี้
อย่างงี้ นับอย่างงี้ถูกต้องแล้ว
นับอย่างงี้หนึ่งสองสามสี่ว่าทำไมวะทำไมไม่ออกจี้วะงงงง
อ่ะ ของผมก่อน อันนั้นสุดท้ายแล้วกัน
โอเค
ของผมก่อนนะ มา พลังงานละอ่า
ครับ ไปฮะ
ไป ไปนี้ดีฮะ ไปนี้ดี
สุดยอด แล้ว
ไป
แล้ว
Amazing หน่อยไหม ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหเงียบเหงา
เรียบร้อยครับผม มาเสาท้าย
ผมว่าใบที่ดีที่สุดตอนนี้มันออกไปแล้วไงผมว่ามันก็เลยคงจะไม่ออกแล้วหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ฮะ
จริงครับ ดีมาก
นะ
ดีมาก
ผมก็เลยแบบโดนดึงดวงไปแล้ว
เฮ้ย
นะฮะ
อ่าไป
เรียกว่าเนี่ยดี
มาบ่อย มาบ่อย
มาบ่อยแล้วผมว่าดีต้องมาต้องมาฟอย
ดีด้วยดีด้วยใช่ครับผม
ต้องมาฟอย
ต้อง Amazing แล้วล่ะอันเนี้ย Amazing หน่อยไหม
ไปต่อไปหรือเปล่า โอ้โหเงียบนะอย่างงี้เงียบฮะ
ยังไม่ใช่อย่างงี้ ยังไม่ใช่หรือเปล่า
อ๋อยังยังยังต้องต่อไปต้องต่อไป
Amazing ต่อ Amazing หน่อย Amazing ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไง
ผมฟอยเฉยๆแน่ๆเลย
อ๋อ reverse ธรรมดาอ๋อเรียบร้อย
เออ reverse ธรรมดาโถจบเกลือเกลือเลยครับอย่างนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ อย่างงี้เรียบร้อย
เรียบร้อยกันไปอู้แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้
เรียบร้อยครับผม ดีนะบล็อกนี้ถือว่าออกเยอะมาก
เราได้ลุงมาหนึ่ง
ครับผม
นะฮะลุงมาหนึ่งแล้วก็มี full art มาอีก
มี full art อีกใบ อยู่ นี่ อยู่นี่โอปอ
full art อ่านี่โอปอโอปอ full art มาอีก
ครับผม
ก็แจ๋วอยู่สำหรับเทรนเนอร์สองใบนี้
ดีมาก
นะฮะก็ใช้ได้เลยแล้วไหนเราจะได้ตัว
อ่า
V Max V โอ้นั่นนี่ที่ขาดไม่ได้เลย
อ่า Amazing มาสองใบ นี่มีซามาเซนต้าด้วย
อ่ากับจิราชิ
ซามาเซนต้าด้วยครับผม
แจ๋วเลยแจ๋วเลยดูความลุ้งวิบวับของมันหน่อย
ดีเลย เป็น rare ใหม่นะถ้าถ้าภาษาไทยก็มาแล้วนะฮะ
อ้าวมาแล้วด้วย
ในชุดใหม่ของเรา
อุ้ย
มี Amazing Rare แล้วเหมือนกัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านไปในงาน pre-release
ใช่ครับ
เหมือนจะมีคนเปิดได้ด้วยหรือเปล่า
มีครับ
ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามีคนเปิดได้ด้วยสำหรับตัวจิราชิ
ใช่แล้ว
อันนี้เลย
เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่เก่งมากนะสำหรับ
เออ
Amazing Rare
ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าเราได้ครบถ้วนกันไปทั้ง
ครับผม
V V Max ตัวใช้งานอะไรก็โหเรียกว่า
ครบถ้วน
ครบถ้วนทุกประการ
ครบถ้วนครับผม
นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเปิดบล็อกแบบเราแบบนี้
อ่า
นะฮะแต่ว่าเป็นการ์ดภาษาไทย
ครับผม
สามารถไปดูกันได้หรือไปสั่งซื้อกันได้เลยครับใน Shopee ก็ได้หรือใน Facebook ก็ได้ LYNX Trading Post ครับผมนะก็เรียบร้อยไปสำหรับวันนี้ ก็ไปดูกันแล้วกันว่า อี พี หน้า ตอนนี้คือบล็อกใหม่มันมาแล้ว ผมคิดว่าอี
ใช่ครับ
พี หน้าเราต้องเอาบล็อกใหม่มาเปิดโชว์กันแล้วล่ะ
ของภาษาไทยนะ
ภาษาไทยเลยภาษาไทยเลยทั้ง
ไทยนะ
A ทั้ง
ครับผม
B แต่ว่าอาจจะเป็น อี พี ละชุดไป
อ่า
อ่าก็ว่ากันไปฮะก็เรียบร้อยกันไปใครที่กำลังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับเรียกว่าช่วยๆกันหน่อยเป็นการสนับสนุนพวกเรานะจะได้มาเปิดโชว์ให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดูอย่างนี้กันอีก
อ่า ครับผม ได้มีของมาเปิดกันอีกเรื่อยๆเลย
อ่า นะครับผมก็เรียบร้อยไปน่าจะได้เวลาสมควรสำหรับวันนี้ผม
อ่า
เอ็น วาย ครับ
แล้วผม MindRPG ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมตรงนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราครับ LYNX Trading Post นั่นเองครับแล้วก็เรายังมีวิดีโออื่นอีกมากมายให้ติดตามนะครับสามารถติดตามได้ทางนี้เลยจ้า